Hello everyone. Good morning, my lovely student. How are you today? I'm very happy to see you today. Okay, welcome to English class by teacher Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. นะจะสังเกตคุณครูเริ่มต้นด้วยประโยค good morning นะคือตอนไหน ตอนเช้านะนักเรียนจำด้วย good morning แล้วก็ต่อไปมีเช้าเที่ยงเย็นนะ อันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนเช้าจำด้วย ประโยคต่อไปที่ครูจะใช้บ่อยก็คือ What day is today? What day is today? อุปกรณ์ต้องมีพร้อมนะยางลบ ดินสอ เขียนไม่สวยลบ แล้วก็เขียนใหม่นะครับ What day is today? วันนี้วันอะไร เวลาตอบนะ ให้เรานึกก่อนวันนี้วันอะไรครับ วันจันทร์ Monday M O N D A Y วันที่เท่าไหร่ 13 ข้างบนใส่ th อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันคุณครูค่อยสอนนะ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเดือนธันวา December ปี 2021 ภาษาอังกฤษว่า 20 21 โอเค Monday 13 December 2021 โอเคนะ Today we are going to study your classroom แล้วก็หน้านี้ใครยังไม่ทำนะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปนะที่คุณครูให้ทำแล้วก็ส่งด้วย วันนี้เราจะไปเร็วๆ หวังว่าจะจบบทนี้นะครับ โอเค วันนี้ student open your book page 14 หน้านี้นะครับ There are 16 ball นะ Listen and repeat. There are 16 ball เรากำลังพูดถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ ให้นักเรียนจำคำนี้ก่อนนะ There are There are แปลว่ามีนะใช้กับคำนามที่มีจำนวนมากกว่า 2 ขึ้นไปนะ เช่น ในนี้ลูกบอลมีทั้งหมด 16 เท่าไหร่นะ 16 ลูก มีลูกบอลทั้งหมด 16 ลูก อันนี้เป็นประโยคคำตอบนะ เวลาเราจะบอกประโยคบอกเล่าก็ได้นะ ประโยคเวลาเราจะตอบเวลาเขาถามจำนวนของสิ่งของก็ได้ ให้นักเรียนจำอันนี้ก่อนนะ There are นี่ก็คือ There are there are there are แล้วก็จำนวน แล้วก็คำนามที่เราจะบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะต่อไปพอได้แล้วพลิกไปหน้าต่อไปเลย the next page นะ activity นักเรียนยังไม่ต้องทำนะ ยังไม่ต้องทำอะไรให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกคุณครูอธิบายให้อีกรอบนะครับจะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะ activity 14 นี่ look and say คุณครูจะเป็นเด็กผู้ชายนะครับคุณครูจะถาม How many pens are there? นักเรียนก็ตอบ There are 20 pens. There are แปลว่าอะไรแล้ว แปลว่ามีนะมี pen คืออะไรครับ ปากกา There are 20 pens มีปากกาเท่าไหร่ 20 20 แค่นี้เองนะ ต่อไปคุณครูจะถามนะ How many books are there? มีหนังสือเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบ There are 11 books. How many rulers are there? มีไม้บรรทัดเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบ There are เนี่ยอย่าลืมนะ there are แล้วก็จำนวนใส่ตรงนี้ อย่างเช่นนะข้อ2คุณยกตัวอย่าง แล้วก็คุณครูถามถึงอะไร ruler rulers ได้ไหม ต่อไปข้อ 3 คุณครูถามนะ How many pencil are there? เวลาตอบนักเรียนก็ตอบ There are pencil เท่าไหร่ 19 ของอะไร pencil แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายมากๆนะ เขียนไม่สวยลบแล้วก็เขียนใหม่นะ อย่าลืม โอเค ต่อไปข้างล่างมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่าง draw and say 15 draw and say จะมี rubbers, pencil, rulers, pens เด็กผู้ชายคนนี้ก็จะพูดว่า there are there are ของอะไรให้นักเรียนเลือกนะมาสักอันอย่างคุณครูตัวอย่างนะ คุณครูเลือกยางลบ rubber นะคุณครูก็วาดรูป rubber แต่ว่านักเรียนวาดให้สวยนะ อันนี้คุณครูจะไม่เสียเวลา มีทั้งหมดเท่าไหร่ 14 อัน นักเรียนก็วาดระบายสีให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เขียนคำตอบด้วย there are ก็เขียนตรงนี้ก็ได้นะ there เขียนไม่สวยลบแล้วก็เขียนใหม่นะ there are คุณ there are เท่าไหร่ there are นี่ 14 rubber โอเคนะ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว the next จะไปเร็วๆนะ เดี๋ยว โอเค the next practice count and write the numbers อันนี้เขาให้เรานับ อันนี้ง่ายเลยนะ ให้นับจำนวนของอะไรของ cakes ของ eggs ไข่นะ อันนี้ออกเสียงยากนิดนึงมันจะคล้ายกับเลข8นะ ฉะนั้นออกเสียงให้ถูกด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เรื่องออกเสียง eggs คือไข่ เขียนนิดนึงก็ได้นะ ความหมายไข่ eggs apples แล้วก็ bananas นักเรียนนับแล้วก็เขียนจำนวนเหมือนตัวอย่างอันนี้ง่ายนะทำมีทั้งหมด 4 ข้อทำเลย แล้วก็ต่อไปมาดู the next page 17 หน้า 17 นะ มาดูเขาให้เรา count and write จะมีผลไม้ทั้งหมด 3 อย่างนะมี apple นะครับ banana orange นะเขาให้เรานับแล้วก็เขียนจำนวนเมื่อกี้ที่เราเรียนเมื่อกี้นี่ there are เห็นไหม ตัวอย่างที่เขาให้มา apple นะมีทั้งหมด 12 ลูกก็คือ 12 แค่นี้เอง there are 12 apples นำต่อไปข้อ 2 กล้วย ให้เรานับแล้วก็เขียนจำนวนตรงนี้ อันนี้ให้นักเรียนทำเองนะ ดูตัวอย่างอย่าเพิ่งไวๆดูก่อนนะ มี 3 อย่างก็ทำเลย แล้วก็ต่อไป count and write then say ก็เหมือนกัน lemon นะ ข้อ 1 มี 3 ข้อ 1 2 3 เป็นรูปเลมอนแล้วก็ eggs ไข่นะ แล้วก็ bananas ให้เรานับแล้วก็ทำเองก็เหมือนกัน there are there there are there are ถ้าจำไม่ได้ก็มาดูหน้านี้นะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวครูเปิดให้ฟังก่อนนิดนึงนะฮะนักเรียนตั้งใจฟังนะครับ
Track 7, Unit 1, In My Classroom. Lesson 2, Classroom Objects.
1. Listen, point and say.
Rubber, cupboard, pencil case, crayon, clock, computer.
โอเคนะ มีทั้งหมดหกคำศัพท์นะฮะ rubber cupboard pencil case crayon clock computer นะฮะมาไปเรื่อยๆนะ ต่อไป activity the next page 19 activity look and say ก็ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ให้คล่องนั่นเองนะ pencil case cupboard Computer, crayon, rubber, clock. ต่อไป number three, the next number three, find, count and write the number. ก็ให้นักเรียนหาสิ่งของในภาพจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ แล้วก็นับจำนวน แล้วก็เขียนตัวเลขบอกจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนั่นเองนะ ตัวอย่าง pencil case ก็คำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อกี้นั่นเองนะ pencil case คือ ถ้าเราจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูเองนะ หาข้อมูลเองนะ pencil case คือกล่องดินสอ ก็มองหากล่องดินสอในภาพเลยนะ มี one two เขาให้มาแล้ว 2 อย่างตัวอย่างนะ ต่อไป computer computer มีคือคอมพิวเตอร์มีกี่เครื่อง หานะ หาเองนะทำเอง one two ก็เขียนเลข 2 ลงไปแค่นี้เองนะ ต่อไปต่อไป the next อันนี้นะ ให้นักเรียนติ๊ก ให้นักเรียนฟังคุณครูแล้วก็ติ๊กคำศัพท์ตัวอย่างนะ number one เดี๋ยวอ่านจบ practice number four, listen and tick เขาให้นักเรียนติ๊กถูก ง่ายๆนะ ติ๊กถูก number one rubber ยางลบตัวอย่างเขาติ๊กมาให้แล้ว number two พร้อมยังเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้ว number two, a cupboard, a cupboard อันไหนเลือกแล้วก็ติ๊ก number three, a computer, a computer อันไหน which one นะ อันไหน แล้วก็ติ๊ก number four, a pencil case, a pencil case อันไหน หาเจอแล้วติ๊กนะ a clock, number five, a clock. Number six, crayon, crayon. โอเค เสร็จแล้วก็ไปหน้าต่อไปเลยนะ Look and write the missing letters นะ อันนี้เขาให้เราเติมคำที่ตัวอักษรที่ขาดหายไปนะ ก็เรื่องเดียวกันหมดเลย อันนี้ให้นักเรียนทำนะมี 6 ข้อก็ 6 คำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อกี้ ต่อไปอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปก็เรื่องเดียวกันเหมือนกันนะ ก็ง่ายๆ ต่อไปต่อไปมาถึงหน้านี้นะวันนี้เมื่อกี้เราตอบแล้ว อันนี้มาถึงคำถามต่อนะคำถามเราจะมาฝึกถามด้วยประโยค how many นะ how many crayon are there? ที่อยู่บนโต๊ะนี้คือ crayon นะ เวลาเราจะถามนะใช้ประโยคนี้ how many เดี๋ยวครูเขียนให้ก็ได้นิดนึงนะ how many, how many, how many แล้วก็คำศัพท์ที่เราจะถาม are there? เดี๋ยวมีตัวอย่างแล้วก็เครื่องหมาย question mark นะ เวลาตอบ there are มี There are แล้วก็คำศัพท์จำนวนแล้วก็คำศัพท์นะ โอเค เดี๋ยวมาทำหน้านี้ต่อนะตัวอย่างที่เขาให้มา How many crayon are there? ดินสอสีเทียนไม่ใช่ดินสอสีเทียนอยู่บนโต๊ะเท่าไหร่ There are 12 crayon นะต่อไปต่อไป อันนี้นะ activity page หน้า23นะ activity 8 ask and answer ผู้หญิงเด็กผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ก็นะกำลังสนทนากำลังพูดกำลังถามตอบนะ เดี๋ยวคุณครูจะเป็นเด็กผู้ชายนะ ให้นักเรียนตอบ How many rubber อันนี้ให้เราฝึกก่อน How many rubbers are there? ที่อยู่บนโต๊ะคือ rubbers rubber คืออะไรครับ ยางลบ เด็กผู้หญิงนี้ก็ตอบ There are 15 rubbers เดี๋ยวคุณครูจะถามต่อนะ How many school bags are there? นักเรียนก็ตอบ There are 14 school bags. How many crayon are there? ดูตามด้วยนะ There are 12 crayon. How many pencils are there? There are 13 pencil. ต่อไป the last สุดท้าย How many pens are there? นี่เห็นไหม Pens are there? There are 19 pens ได้นะ ถาม how many are there คำศัพท์ที่เราจะถามก็อยู่ตรงนี้ เวลาตอบ there are แปลว่ามีจำนวนตรงนี้ แล้วก็ใส่คำศัพท์ที่เราถามแค่นั้นเองนะ ต่อไปต่อไป อันนี้ให้นักเรียนฟังคุณครูแล้วก็ติ๊กนะ ก็ practice number 10 listen and ticks ข้อหนึ่งนะ ตัวอย่างเขาให้มาแล้วนะ There are school bags. There are 12 school bags. กระเป๋านักเรียนมีทั้งหมด 12 ใบนะ ก็ติ๊กตรงนี้ ข้อ 2 นักเรียนจะต้องทำเองฟังตั้งใจฟังนะครับ There are nine books. There are nine books. นักเรียนเลือกเอาอันไหนแล้วก็ติ๊กเอานะ Number three, there are 20 rubbers. There are 20 rubbers. Are you finished หรือยัง ต่อไป the next number four, there are 15 pencil. There are 15 pencil. Okay, the last สุดท้าย there are 16 crayon. There are 16 crayon นะง่ายนะ โอเค ต่อไป ต่อไป จะไปเร็วๆนะ จะให้จบบทนี้เร็วๆนะครับ โอเค ต่อไป 11 listen and match นะ ก็คำถามเมื่อกี้เลย How many Crayon are there? How many crayon are there? Crayon คืออะไรครับ Crayon คือนี่ลูกศรสีเทียนนะ เราก็ขีดตามนี้เลย ตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างนะ เดี๋ยวนักเรียนต้องทำสองข้อจำนวนเราจะต้องนับก่อนในที่นี้เขานับมาให้เราแล้ว 19 นะ There are 19 crayon ก็ขีดอันนี้ต่อไปทำเองข้อ 2 ข้อ 3 How many books are there กับ How many rubbers are there ทำเองนะครับ ก็ให้เราหาคำศัพท์ที่เราจะหาก่อนอย่างในนี้ข้อ 2 number 2 ใน how many books คืออะไรครับ books คืออันไหน ถ้าพอเราเจอแล้วให้เราขีดนะ แล้วเราจะดูจำนวนของ book เราก็ดูนะ อันไหนคือ books นี่ไง เจอแล้ว There are เท่าไหร่อันนี้ทำเองนะคุณครูไม่ทำให้แล้ว ต่อไป the next 12 looks and write the answer อันนี้ก็เรื่องเดียวกัน เช่นเหมือนเดิมนะ How many books are there? คำถาม How many books are there? There are 11 books. There are 11 books เวลาตอบ ถามแล้วก็ตอบ อันนี้ก็เหมือนกันนะ How many pencil are there? Pencil เท่าไหร่ เวลาตอบ there are อันนี้นับเองแล้วก็เขียนเองนะ pencil ต่อไป อันนี้คำศัพท์ใหม่นะฮะ scissor อ่านว่า scissor. How many scissors are there? ก็คือกรรไกร เขียนด้วย เขียนตามครูด้วยนะ อันนี้เผื่อเรากันลืม There are เติมเองนะทำเอง อันนี้ง่ายเอง อ่ะ ต่อไป ต่อไป อันนี้เพลงเดี๋ยว เปิดให้ฟังก็ได้นิดนึงนะโอเค Song time, listen and sing. โอเค
Track 13. Unit 1. In my classroom. Recycling. Song time.
13. Listen and sing. How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there?
How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
โอเคไปฝึกร้องเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายหน้าสุดท้ายแล้วมี2หน้าสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ง่ายเลยนะให้นักเรียนเติม เขาเรียกว่า crossword puzzle นะก็คือให้เติมคำอันนี้ง่ายเลยนักเรียนทำเองนะดูรูปแล้วก็เติม แล้วก็หน้านี้ ก็ง่ายนะให้นักเรียนทำอะไรให้นักเรียนลากเส้นตามเส้นทางนะฮะจากนั้นเขียนคำศัพท์จากตัวอักษรที่ลากลงมาตัวอย่างเดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้สักข้อนะ ครูนี่เด็กผู้ชายคนนี้ลากไปนะอย่างเช่นลากไปเจอตัว F นะก็เขียน F ต่อไปลากไปเจอตัว I ก็เขียน I ลากไปตัว F ลากต่อไปเจอเธอ T ลากต่อไปเจอ E ต่อไป E double E นะต่อไป N เราจะได้คำศัพท์นะอ่านว่าอะไรอันนี้ทำเองโอเคสำหรับวันนี้นะวัสสลาม